สวัสดีครับพวกผมจ๋า GPS Channel นะครับ วันนี้ผมก็ได้พาเพื่อนมาเที่ยวที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ มาที่อำเภอศรีประจัน เราได้มากราบท้าวเวสสุวรรณโณครับ สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูรอบๆที่นี่เขามีเทพ ทุกเทพ มีทั้งพญานาค มีทั้ง ท้าวเวสสุวรรณโณพระพิฆเนศแล้วก็ เกจิพระต่างๆนะครับ แต่ละจังหวัดเลยมารวมอยู่ที่นี่หมด อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูแล้วกันนะ ตรงนี้ก็เป็น พระศิวะแล้วก็พระแม่อุมา นะครับ มีรูปปั้นหลายอย่าง พระแม่ลักษมี พระนารายณ์ก็มีนะครับ พระพิฆเนศพระวิษณุกรรมนะครับ พระพรหม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไป ดูรอบๆนะครับ ว่านี่ที่นี่เป็นเมืองสุพรรณนะครับ แต่อยู่ที่อำเภอศรีประจัน ให้เพื่อนๆดูรอบๆครับ อันนี้ก็คือไฮไลท์ของที่นี่นะครับ
นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขกันตา อัตภูปิโต
มีเทพราหูด้วยครับ
เวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ
ผมจะพาไปดู
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ
จตุมหาราชิกา
ที่นี่สวยงามแค่ไหน
ยักขกันตา
ให้ภาพมันบอกครับ
ภูพิโต เวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุ
ครับต่อไปผมก็จะพาเพื่อนๆมาที่
จตุมหาราชิกา ยักขพันตา
พ่อพญา อนั
พัทภูริโต
นตนาคราชนะครับ
เวสสะภุสะ
อุดมทรัพย์
พุทธัง
ก็ที่นี่เขาก็มี
อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน
หลายๆ สีหลายๆชนิดนะครับ
นะโมพุทธายะ
เดี๋ยวผมจะให้แผนให้เพื่อนๆดูแล้วกัน
อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน
อยู่ติดกับ ท้าวเวสสุวรรณโนเลยนะครับ
มรณังสุขัง อหังสุขโต
มาเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดู
นะโมพุทธายะ
ที่ต่อไปนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโน
หลวงปู่หลวงพ่อ
จตุมหาราชิกา
ทุกสถานที่ครับ
ยักขพันตา
มีหมดนะครับ
พัทภูริโต เวสสะภุสะ
ไปผมจะพาเพื่อน
พุทธัง
ว่ามาที่นี่ต้องมากราบไหว้อะไรก่อนก็
อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน
พาไปดูทางเข้าเลยดีกว่า
นะโมพุทธายะ
ไปครับผม
อิติ เวสสะภุสะพุทธัง
ทางเข้าก็ จะมีท้าวเวสสุวรรณครับ
นะโมพุทธายะ
ยืนเต็มไปหมดเลย ไป ผมจะพาเพื่อนเข้าไปดูเหล่าเซียนเทพของทางจีนบ้างนะครับ
โน ท้าวเวสสุวรรณโน
อันนี้ที่ขวาก็เป็น หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อสด หลวงพ่อปานอันนี้เอาแค่คร่าวๆนะ ผมจะพาเพื่อนดู เจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็เหล่าเซียนเทพ เทพเจ้านาจาก็มีครับ มีเซียนฮ่องเต้ มีเฮ่งเจียก็มีครับซุนหงอคงนะครับ อันนี้ครับซุนหงอคง พระอรหันต์จี้กงนะครับอันนี้ พระสังกัจจายครับ มีสองแบบครับมีแบบนั่งกับแบบยืน อันนี้ก็ เป็นเจ้าพ่อพญามังกรสวรรค์นะครับ สวยงามนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับ มีหลายแบบ ผมว่าทำสวยนะ ก็เพื่อนๆถ้าสนใจจะมาก็ที่อำเภอศรีประจันนะครับสุพรรณบุรี ไม่ไกลนะไม่ไกล จากกรุงเทพหรือ จาก อ่างทองสิงห์บุรีก็เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะ ถือว่าจัดสถานที่ไว้ได้สวยงามนะครับ นี่ครับเหล่าเทพต่างๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดู สิ่งที่กำลังสร้างข้างหน้าทางโน้นอีกหน่อยครับ ครับอันนี้ก็เป็นโซนข้างหน้านะครับ จะมีลานจอดรถให้ครับ นี่ก็มีพระพิฆเนศนะครับ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับแล้วก็มี พญานาค แล้วก็มีพระพุทธรูป ผมจะพาเพื่อน เดินชม สถานที่ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อเงินกับหลวงพ่อทอง ฝากเพื่อนเข้าไปดูใกล้ๆเพื่อ ให้ชัดเจนนะครับ มากราบไหว้มาขอพรกันได้ครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพไม่ไกลจาก อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทครับมาเที่ยวกันได้นะครับ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปเดินดูรอบๆอีกครั้งหนึ่ง ว่าเราเข้ามาเราต้องไปไหว้อะไรก่อนนะครับ โอเคครับผม นี่เป็นโซนข้างหน้านะครับก็จะมี หลวงพ่ออยู่ข้างบนนะครับ จะมีไผ่ปักกลางอกนะครับอันนี้ โอเคครับ นี่นะครับก็จะมี อันนี้คือทางออกนะครับ ก็มีท้าวเวสสุวรรณ สุวรรณโนครับ ยืน อันนี้ผมเพิ่งมาเจอนะครับเป็น หลวงปู่ครับหลวงปู่หลวงพ่อรวยก็มีนะครับเนี่ย อันนี้ครับหลวงพ่อรวยวัดตะโก นี่นะ เขาก็ได้เรียนเชิญมาที่นี่กันหมด นี่หลวงพ่อเงินครับ ก็เราเกจิก็ มาอยู่ที่นี่กันหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดิน มาดูปากทางออกหน่อยนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ย มี พญาครุฑนะครับ แล้วก็มี พระละห้าเราด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือทางออก อันนี้คือทางออกติดกับถนนเลยครับ อันนี้ก็ พระศิวลีนะครับ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณยืนอยู่ข้างๆ อ๋อ โอเคครับ คลิป สมเด็จพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะก็ประมาณนี้ครับผมก็ได้ พาเพื่อนดู รอบๆข้างๆ เรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจจะมาก็มาที่อำเภอศรีประจันนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ผมจ๋า GPS ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ว่าผมจะไป พาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนและไปรีวิวสถานที่ที่พักที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ ผม จ๋า GPS Channel ก็ต้องขอลาไปก่อน นะครับสวัสดีครับผม